สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูการเก็บเกี่ยวข้าวมะลิกขสิบห้านะครับ ครับเราจะเก็บเกี่ยวพื้นที่ทั้งหมดที่เราจะเก็บเกี่ยววันนี้ประมาณห้าไร่นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ ลงมาเกี่ยวแปลงที่สองแล้วนะครับ ครับผมฟางฟางที่ได้เราก็จะเอาไปใช้ในด้านปศุสัตว์ครับแบ่งชาวบ้านก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็เกี่ยวใกล้เสร็จแล้วครับ เกี่ยวแปลงสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนด้านข้างเรานี่ก็คือข้าวลืมผัวนะครับ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อีกประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วครับข้าวลืมผัวครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เป็นข้าวก่ำกันยานะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรวงชัดๆแล้วครับข้าวนี้ นี่ครับ สวยงามมากครับปีนี้ ส่วนด้านนู้นจะเป็นข้าวมะลิร้อยห้านะครับ อันนี้ที่กำลังเกี่ยวอยู่เป็นข้าวมะลิกขหนึ่งห้าครับ